สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกุลปรียาสิริจำรัสกุล แพทย์เฉพาะทางกุมารศัลยศาสตร์ วันนี้จะมาแนะนำการทำ Rectal irrigation ค่ะ Rectal irrigation หรือหัตถการการสวนล้างทวารหนักส่วนปลายด้วยสารน้ำ เป็นหัตถการที่ทำเฉพาะในผู้ป่วยเด็ก เพื่อระบายอุจจาระที่ค้างอยู่ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เช่น การติดเชื้อ หรือการโป่งพองของลำไส้ ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของลำไส้ในระยะยาว หรือเป็นการเตรียมลำไส้ในเด็กเล็กก่อนการผ่าตัดค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วสำหรับผู้ป่วยบางรายจะต้องมีการสวนล้างทวารหนักโดยผู้ปกครองเองที่บ้าน ดังนั้นแพทย์ควรจะทราบหลักการและวิธีการทำหัตถการนี้ เพื่อใช้ในการแนะนำคนไข้หรือผู้ปกครองค่ะ สำหรับหลักการของการทำ Rectal irrigation นั้น บริเวณส่วนที่เหนือต่อพยาธิสภาพจะมีอุจจาระค้างอยู่ปริมาณมาก และผู้ป่วยไม่สามารถขับอุจจาระนั้นออกมาได้เอง สายระบายจึงจำเป็นที่จะต้องใส่ให้อยู่บริเวณเหนือพยาธิสภาพนั้น หรือหากเป็นการระบายการติดเชื้อต้องใส่ให้ไปจนถึงบริเวณพยาธิสภาพที่สงสัย โดยจะสังเกตได้จากลักษณะของอุจจาระที่ออกมาจากสายค่ะ คนไข้ที่ควรได้รับการสวนล้างทวารหนัก ได้แก่ คนไข้เด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ส่วนปลาย เช่น การที่ลำไส้ส่วนปลายไม่มีปมประสาท คนไข้ที่มีการอักเสบติดเชื้อบริเวณลำไส้ส่วนปลาย หรือมีภาวะท้องผูกที่ไม่สามารถทำให้ดีขึ้นได้โดยการเหน็บยาทางทวารหนักเพียงอย่างเดียว หรืออาจใช้ในการเตรียมลำไส้ก่อนการผ่าตัดก็ได้ค่ะ ก่อนจะทำ Rectal irrigation เราก็ต้องแน่ใจว่าคนไข้ไม่มีข้อห้ามของการทำหัตถการดังกล่าว ซึ่งได้แก่มี peritonitis หรือสงสัยว่าลำไส้ทะลุ เช่น การพบ pneumoperitoneum จากฟิล์ม abdomen เป็นต้น เมื่อพิจารณาแล้วว่าผู้ป่วยมี indication และไม่มี contraindication ในการทำหัตถการดังกล่าว เราก็มาทำ rectal irrigation กันดีกว่าค่ะ ก่อนทำหัตถการแพทย์ควร inform ผู้ปกครองและเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนจัดท่าผู้ป่วยค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมได้แก่ 1. สายสำหรับ rectal irrigate ซึ่งขนาดและลักษณะของสายก็ขึ้นอยู่กับอายุของคนไข้และอุปกรณ์ที่มีในแต่ละโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งโดยปกติโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จะใช้เป็นสายยางแดง ในเด็กอายุน้อยกว่า 1 ปี จะใช้ขนาด 16 French หรือน้อยกว่าตามขนาดของ anus ส่วนเด็กที่อายุมากกว่านั้นจะใช้ขนาด 18-24 French ค่ะ 2. ชามรูปไตขนาดใหญ่ 2 อันไว้สำหรับใส่น้ำเกลือเพื่อทำ rectal irrigation และอีกอันไว้ใส่อุจจาระที่ได้จากการทำหัตถการค่ะ 3. Syringe 50 cc หรือ syringe สำหรับการ Rectal irrigation 4. KY Jelly 5. ขวด normal saline ที่อุ่นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งปกติเราจะใช้ปริมาณไม่เกิน 50 cc per กิโลค่ะ นอกจากนี้จะต้องจัดเตรียมสถานที่ที่ปิดมิดชิด ร่วมกับผู้ช่วยในการจับขาและตัวคนไข้ค่ะ พอเตรียมครบแล้วแล้วก็พร้อมแล้วสำหรับการเริ่มทำหัตถการค่ะ ก่อนทำหัตถการเริ่มจากจัดเตรียมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมเป็นที่ปิด แจ้งผู้ปกครองและขอช่วยผู้ช่วยมาร่วมจัดท่าผู้ป่วยค่ะ การจัดท่าผู้ป่วย หากเป็นเด็กเล็ก เราสามารถจัดท่านอนหงายและใช้มือรวบขาสองข้างไว้ หรือหากเป็นเด็กโตหรือวัยรุ่น สามารถให้นอนตะแคงให้ผู้ช่วยจับขาและตัวของคนไข้ให้งอไว้ เหมือนท่าที่เราทำ Digital Rectal Examination ได้เลยค่ะ วิธีการปฏิบัติ เริ่มจากการเท saline ที่ได้รับการ warm เรียบร้อยแล้วไปยังชามรูปไตและนำสายยางแดงหล่อด้วย KY Jelly เมื่อผู้ป่วยและผู้ช่วยพร้อมแล้ว จึงใส่สายยางแดงเข้าไปบริเวณรูทวารหนัก โดยใส่โดยไม่ force และใส่เข้าไปตามทางเรื่อยๆ ปลายของสายให้วางไว้ในชามรูปไตอีกอันเพื่อระบายอุจจาระไม่บีบสาย หลังจากใส่เข้าไปถึงบริเวณที่มีพยาธิสภาพ อาจสังเกตเห็นลักษณะอุจจาระพุ่งออกมาจากปลายสาย รอจนอุจจาระระบายออก หลังจากนั้นจึงเริ่มใส่ saline เข้าไปครั้งละ 10-20 ซีซี ช้าๆ ไม่ force จากนั้นจึงปลด syringe และระบายให้อุจจาระไหลออกไปบริเวณชามรูปไตที่เตรียมไว้เอง หากเริ่มเบาลงสามารถเริ่มการ irrigation รอบต่อไปได้ ทำเช่นนี้เรื่อยๆ จน content ที่ได้มีลักษณะใสขึ้น หาก content ไม่ค่อยออกหรือคนไข้ได้รับน้ำปริมาณมาก อาจส่งผลให้เกิด volume positive ปัญหานี้อาจเกิดจากปลายสายเกิดการอุดตัน ให้นำสายออกจากร่างกายและ flush สายด้วย saline จน flow ดี จากนั้นจึงค่อยใส่เข้าไปในตัวคนไข้อีกครั้งค่ะ หากคิดว่าสายไม่ได้อุดตันแต่คอนเทนต์ไม่ออก อาจลองดูดด้วยแรงน้อยๆ หลังจากใส่สไลด์เข้าไปได้ค่ะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้น หัตถการการสวนล้างทวารหนักไม่ควรใช้แรงในการพุชน้ำ ควรใส่น้ำด้วยแรงเพียงเล็กน้อย และไม่ควร force การใส่ catheter นอกจากนี้หากระหว่างทำคนไข้มีอาการปวดท้อง ควรหยุดการทำหัตถการดังกล่าว ประเมินสัญญาณชีพ ร่วมกับตรวจร่างกายทางหน้าท้อง หรืออาจส่งเอ็กซเรย์ abdomen เพิ่มเติมตามการตรวจร่างกายที่พบความผิดปกติได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการสวนล้างทวารหนัก หวังว่าผู้ชมจะได้รับความรู้ และหวังว่าจะสามารถนำไปใช้ในการดูแลคนไข้ และสามารถ advice ผู้ปกครองได้นะคะ หากใครมีคำถามหรือคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ